วงใหญ่เขาผมบอกอยู่แล้ว
เข้าไปโบกเวกโวยวาย
อู้แต่ว่าอันคันวงนั้นมีปอมแปมผู้เดียวมันก็ชนะเฮาได้เลยเด้
เดี๋ยว
อุบัติเหตุ
ดูบรรยากาศเนาะ
บ่ได้เลย
สิมาอุบัติเหตุติหยังคะ
อืม น้องนงบ่หูจักบ่นี่
เนี่ยพี่วัดก็ให้
เออคลิปนี้ร้านแตกอีกแล้ว
แล้ว มีฟังเพลงใหม่เจมิ่งยัง
เออพวกนี้ฟังยังให้น้อง
แม่ค้าอะไรมาให้หนูแน่
แกเอามา
อีกจะหลอกคือเดเพลงเจมี่
มันจำหนูกะบ่ได้
เนี่ย เนี่ยล่าสุดติดแล้วนะล่าสุดติดแล้วนะ
ทั้งแดงและบักลาย
มาจำหนูบ่ได้หนูเว้าไทยใส่มา
แล้วดนตรีน่ารัก
ดนตรีเลิศ
ดนตรียังมันเลยอาจารย์
ดนตรีน่ารักมากจริง
มันน่ารักมาก
แม่มิ่ง
เพลงมันเลิศ
ให้พี่สูงแก้หน้ามาเข้ากับ character นางมากเลย
อีดำมันแย่มันจำ
จำหนูกะบ่ได้
เปิดให้น้องฟังหน่อยพี่วัด
ดำอีแดงและบักลาย มันจำหนูกะบ่ได้
ไม่มีค่ะ
หนูเว้าไทยใส่มัน
ใส่ แต่
ของจริงลูกของจริง
ล่างนาก็บอลอนนู้นคนละอาบน้ำคือ
เอาอาบน้ำบริสีเป็นในตาของตัวเนาะ
อาบเล่นๆ
เออ
ไม่เหมือนหนูเลยอาบเป็นชั่วโมง
เขาแค่แกล้งอาบ
นี่อาบโดนแห้งเลย
อาบเป็นชั่วโมงน่ะเข้าไปทำใจใช่ไหมจะอาบจริงๆ5 นาที
ไม่
สารภาพ
ไม่ก็คนโสดก็อาบน้ำนานหน่อยแบบนั่นนี่นั่น
มันเกี่ยวอย่างวะ ขอโทษเด้อบ่เข้าใจอีดีว่าคนโสดอาบน้ำนั่นนี่รักกันใด
มาแล้ว
คุณครูหมอน
เออขอโทษขอเยี่ยนหน่อยก็บ่เข้าใจอีหลี
เรามาแล้ว
อาบน้ำนาน
เราอาบน้ำนาน คนโสดต้องอาบน้ำนาน
คนโสดอาบน้ำนาน
แล้วขึ้นครับกลับมากี่โมงเลยขึ้นเครื่องกี่โมง
TFD 3250 ซึ่งเดินทางมาจากท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
ดนตรีแบบหนาหลัง
กันเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ Attention please
แสดงว่าพี่สุต้องแกะเหรอ
จริง
เดี๋ยวจะให้พี่สุก่อน
International Airport. Thank you.
มันจำหนูกะบ่ได้ ไอ้แดงและบักลาย
มวนหนึ่งเนี่ยแต่คนร้องอ่ะอารมณ์เดียวทั้งเพลง
และบักลาย กะบ่ได้หนูเว้าไทยใส่มัน น่ารัก
มันเลิศอีหลีแล้วดนตรีมวน
ดนตรีมันมากอาจารย์พินิจภูไทยอ่ะเป็นคนเรียบเรียงจริง
แต่ว่าพี่วัดต้องแกะเพลงหมอดูหมอใจ
ของใครอ่ะ
ของไลอันกับอุ๋งอิ๋ง
เอ้า ส่งเขาหน่อย
รอดูเลย
รอดูเลยครับมีแผนเดือนไหนปล่อยเดือนไหน
ปล่อยเดือนกุมภาครับ
เอ้ยเดือนแห่งความรักเลย
มาดูมา
ดีบ่ดีอด
อิงเผยแล้ว
ใครนะ
อดใจบ่ได้อาจสิปล่อยมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่รู้เด้อ
เผยแล้ว
ก็ไปกับ
กับน้องไลอัน กับพี่ไลอันใช่
ไรอันกาดบัณฑิต
แมน แซมแซม8,000สมัย
สุดยอดเลย
ดนตรีมันเลิศดนตรีมันมันอีหลี
อ๋ออ๋ออ๋อชอบ เลิศไหมแล้วดูดนตรีวันนี้แล้วดูท่าเต้นจะเป็นยังไง
ไม่น่า
ดูท่าเต้นจะเป็นยังไง
ต้องให้อลิสมาเต้น
ทาเจมิง มีรถทาว่าจะทานี่เราสิอยู่
เฮ้ยเพราะว่าเราบ่มีทาบ่มีไหนบ่ทา
มี
เอาเลย
กินข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ
กินแล้ว
โอเค จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
กินตอนตีสี่
ห่วงเขาหน่อยเขาอยากให้ห่วง
เขาก็เป็นห่วงตัวเองแหละ ไม่งั้นเขาไม่โทรไม่งั้นเขาไม่โทรนำเธอหรอก
ห่วงค่ะ น้ำ
กับคนแบบ
เอาเขาบ่มีแนวบอกหรอประเทศนี้
ใช้กันเองนี่นะ กันอีกคนไปหน้าที่เหรอ
เออ
พี่ว่าเป็นไรอ่ะ
เป็นพระเอกไง
มี
มี
อ๋อเดี๋ยวหนูซูมให้เอาไหม
อย่างขาวเลย
ซูมให้หน่อย
ขออนุญาตนะคะ
ห้องน้ำอยากเข้าห้องน้ำขาวขาว
ลงเซเว่นมันสองไง ปานนั้นจมในห้องลงเซเว่นมันเห็นผู้ชาย
อืม เลิศเลย
อยากลงไป
แฟนพี่เจนนี่แม่นบ่นี่
นี่ไงคะอะไร
จ๊ะ
แม่น
วันนี้พวกเรา ถ่ายทำจนถึง
เที่ยงคืนครับ
ดึก
เป็นชายใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ฉากใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
อ๋อ
คายอ้อนะคะมื้อนี้เราก็ไปกับหมอแคนคือเก่า
อืม
หมอแคนต้องมีอิหยัง
คนบ่ขาดแคลน
มีแคนตัวเนาะ
แม่นบ่
ไม่หมอแคนถือพิณก็เอิ้นหมอพิณ
ใส่นี่คันเราได้เดินทาง
เอ้าถ้าหมอหมาสิบ่ได้ถือหมาติซั้น
นี่มากระเป๋าเนี่ยเห็นไหม
ก็ยังว่าไปกับเขา
อารมณ์เหมือนครูสอนภาษาไทยเลยจำได้เลยภาพจำ
ซื้อไปฝากแม่อย่างดีบ่นี่
แม่บ่ใช้
บ่แม่น อัน หาอันกระเป๋าใส่เสื้อผ้าบ่มี
เออ ก็เอาของแม่มา
หาถุงก็บ่พ้อก็เลยเออลองยัดใส่เบิ่งกันนะเสื้อสองตัวกางเกงสองตัวเออได้อยู่เออเอามาโลด
ก็ใช้ได้อยู่ ก็แจ๋ว
นั่น
เพิ่นบอกว่าให้เอาส้งลิงไปเผียเอาไปไหมล่ะ
ไปครับ
นี่ไม่เผื่อเลยเพราะไม่ได้ใส่
เออ มึงตลอดเลยอีแบว
อีหลี เอางี้จับเบิ่งนี่เหรอไม่ใส่
ส่ง ส่งในเสือในบ่ค่อยใส่เที่ย
ไม่ค่อยใส่
สมพร
ขี้เกียจซัก
สมพรบ่เข้าวินจักเที่ย
แม่น แม่นบ่ค่อยใส่
<coughs>
เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนเดินทางบ๊าย
ครับเตง
เตรียมตัวเดินทาง
บายบ๊ายบาย นะครับตัวเอง พี่วัดรูปถ่ายน่ะมันชัดไหม
<coughs>
ไหน
รูปที่ถ่าย รวมเมื่อคืน
เดี๋ยวหาโน้ตก่อน
ยังไม่ได้ลงเลย
โน้ต
แป๊บหนึ่ง
เอาโน้ตนำอาจารย์ส่งให้ เพราะว่าต้นฉบับมันอยู่กับเราอยู่แล้วเพลงนี้
แล้วมันจะได้ลองเหรอ
หือ
จะได้ลองเหรอ
อันไหน อันไรอันน่ะเหรอ
อืม
ได้ลองสิ
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ว่าถ่ายรูปกับ
เพลงพอกระเทิน
แอนแอน
<laughs>
นี่
เอา
ใช่หรอ
ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่
โอ้
เจ้าก็แงกเอาหมู่ตั่ว พี่วัด พี่แอม
ละยูฮูใช่ล่ะ อีกคนหนึ่ง ฉันก็บอก โอ้ไม่ว่าครับ
ตัดแว่นไหม <laughs> พี่วัดถ้าพี่มองไกลๆขนาดนั้นแล้วพี่มองเห็นว่าตัวเองหล่อนะพี่สายตายาวนะ
แล้วก็จินตนาการสิ
<laughs> ก็สิโพด อยู่บักไกลบัก2 เมตรจอน้อยน้อย ฉันคือหล่อแท้ว่าซั้น
ก็จินตนาการเด้อ
อืม ก็ซั้นก็หลับตาย่างติซะ
โดย
กะว่าประตูอยู่นี่ บันไดอยู่นี่
คนนั้นไปไหนแล้วอะ
เยอะมากเลยพี่วัด
ไปเรื่อยจริงนะเราอะ
อืม
พอให้เรามีลมหายใจที่แบบ
หุบปาก
ต่ออายุให้เรา ต่ออายุให้เรา
แม่ค้ารายใหม่โน่น
พอได้กระทบ <chuckles>
บักดำมันแย่มันจำหนูก็บ่ได้
บักดำมันแย่มันจำหนูกะบ่ได้ แต่อีแดงไอ้ดำแลบลาย
เอาคือบักดำและบักลาย
จาก
แต่มันน่ารักนะเพลงนี้นะ
<laughs> อืมมันจำหนูก็บ่ได้
หนูเว้าไทยใส่มัน
แสดงว่าเจ้าก็เป็น FC เจมิงคือกัน
เออ มีมิ่งเอาเพลงนี้ออกจากหัวข้อยเลย
ให้สายนาวเพิ่นจ้อง
แน่น
นั่นเห็นบ่
เซาฮ้องใส่กันแหน่เด้อ ชาตินี้เราได้เพอะ
จบ
แล้วกะบ่อยาก
บ่ต้องพ้อกันอีกเลย <laughs> มาพ้อกันชาตินี้แล้วเดะ
กันอีกเลย ให้สายแนนจ่องรูดัง ดึงเรากินหญ้าแหน่เด้อ
<laughs> อันนั้นงัวกับควาย
เอาติ
ให้สายแนนอย่าจ้องนาว
<coughs> สองเราใส่อีกแหน่เด้อ ชาตินี้อย่าให้พบเจอ
แล้วก็บ่อยากพ้อกันอีกเลย <laughs> ให้สายแนนอย่าสู่คำ
กันอีกเลย เออ
อยู่
เออ เพิ่นอึ้งเนาะ เพิ่นอึ้ง อุ๊ย
ว่าหลาสงสัยอยู่ว่าผู้ใด
เอ๊ะ ๆ เป็นใครนะ
เอ เอ